บสย ช่วยประคอง เอส เอ็ม อี ในงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ เสริมสภาพคล่องธุรกิจ วันนี้น้องฟินนี่จะมานำเสนอมาตรการช่วยเหลือลูกค้าของบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย เป็นโอกาสดีของลูกหนี้ทุกกลุ่มที่จะได้รับมอบสิทธิประโยชน์มากมาย โดยบสยจัดเต็ม สาม มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ ได้แก่ มาตรการ บสย พร้อมช่วย ผ่อนปรนลูกหนี้ค้ำประกันสินเชื่อ สาม ระดับตามความสามารถในการชำระหนี้ ช่วยลูกหนี้ค้ำ ตัดต้น หนี้ลด หมดเร็ว ผ่อนเบา ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาว เจ็ด ปี ยืดระยะเวลาให้ลูกหนี้ไปต่อได้ มาตรการเสริมสภาพคล่อง เปิดโครงการใหม่ล่าสุด ค้ำประกันสินเชื่อ บี ไอ เซเว่น อนุมัติวงเงินค้ำประกันสินเชื่อสูงสุด หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อราย ระยะเวลาค้ำประกัน สิบ ปี และนี่ยังเป็นครั้งแรกที่บสยได้นำระบบ Credit Scoring เข้ามาใช้ร่วมในการอนุมัติค้ำประกันสินเชื่อ สามารถรองรับความต้องการผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกกลุ่มที่ต้องการสินเชื่อแต่ยังขาดหลักประกัน พร้อมแคมเปญพิเศษ บสย ออก แอล จี ฟรีค่าดำเนินการค้ำประกัน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจร นอกจากนี้ บสย ยังมี ศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงิน บสย เอฟ เอ Center ยกขบวนให้คำปรึกษาปัญหาหนี้ ปรับโครงสร้างหนี้ พร้อมบริการตรวจสุขภาพทางการเงินผ่าน ไลน์ ที ซี จี First สำหรับผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนแก้หนี้ออนไลน์ ได้ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ หรือติดตามงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจรครั้งถัดไปค่ะ